없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.
สวัสดีค่ะ หมวยมาแล้วค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักบทที่ 10 ในเดือนกุมภาพันธ์ 65 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Muay Tarot by หมวยนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 5 ใบแรกก็คือตัวตนของคุณพิจิกนะคะ เดือนนี้จะช้าไปนิดนึง เพราะว่าต้นเดือนแล้วหมวยก็ติดงานติดภารกิจยุ่งแน่นเอียดทุกทางเลยนะคะ แล้วก็ ขอช้าหน่อยนะ แต่ว่า มานะ ช้านะแต่มานะ มานะมานีชูใจ เริ่มนะคะ ชาวราศีพิจิก ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะปังไหม หมวยว่าน่าจะปังนะ ลองดูก่อน เป็นชาริออตค่ะ อาจจะเป็น คนที่ จากแดนไกลโลกโซเชียลออนไลน์ได้ แล้วก็ มีความแตกต่างทางเรื่องอายุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความต่างนะคะ เป็นทั้งการเดินทาง เป็นทั้งชาวต่างชาติทางภาษา แล้วก็เป็นทาง สื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นทาง มีความแตกต่างในเรื่องของอายุอ่ะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่6ถ้วยแน่นอนค่ะ มีความแตกต่างในเรื่องของอายุอย่างแน่นอนก็คือว่าอาจจะเป็น คุณพิจิก อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ หรือว่า แฟนของคุณพิจิกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ5ดาบ มีความสับสนนะ8ถ้วย อาจจะเดินหันหลัง ให้กันมา อาจจะเป็นชาวพิจิกที่เลือกตัดสินใจเดินหันหลังให้มากับ8ถ้วยนี้ก็คือเหมือนแบบว่า เขาดีแหละ เขาโอเคแหละ แต่เราอะเลือกที่จะเดินออกมาประมาณนี้นะคะ8ไม้เท้า ใต้สำรับเป็น10เหรียญ คือคุณอะ เลือกที่จะหันหลังให้กับสิ่งดีๆ บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เลือกที่จะไปเหมือนแบบไป make money ไปสร้างเพื่อครอบครัว เน้นหนักไปตรงนั้น แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีความมุ่งมั่น8ไม้เท้า แล้วก็10เหรียญ อาจจะเป็นคู่สมรสของคุณก็ได้ หรือไม่ครอบครัวของคุณก็ได้ หรือไม่ก็คนที่คุณอยู่ด้วยก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคู่กรณีหรือว่าคนที่คุยหรือว่า คนที่เป็นแฟนหรือว่าคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เด้งออกมาแล้วค่ะ หมวยขอเลือกเลยนะ ช่วงนี้หมวยยุ่งมากจริงๆนะคะ แล้วก็ทำงานกลางวันก็หนักมากแล้ว แล้วก็กลับมารีบอัดคลิป แล้วก็มาดูดวงต่อ แล้วก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะอะค่ะ นอกจากนั้นเนาะ เด้งออกมาแล้วหมวยขอเลือกเลยละกันนะคะ ก็เป็น6ดาบ เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณพิจิกแหละนะ ชัดเจน 4ไม้เท้า 1เหรียญ 1ถ้วยค่ะ 3ไม้เท้า อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีการรอคอยกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่5เหรียญ มีการรอคอยกันเกิดขึ้น มีการเฝ้ารอ แล้วก็มีการเหมือนแบบ ทีทคุณให้คุณพิจิกทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องเงิน เรื่องความรักเต็มเปี่ยมถ้วยล้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาจจะเป็นคนที่คุณเหมือนแบบมั่นหมายอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า เขารักคุณมาก เขารอคอยและโอกาสที่จะมาเจอหรือว่ามาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นคนที่อยู่แดนไกลเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ มีความต่าง มีมาทั้งหมดเลยที่เปิดมานะคะ มีความต่างในเรื่องของอายุ มีความต่างในเรื่องของฐานะ แล้วก็มีความต่างในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับการเดินทางโซเชียลออนไลน์นะคะ Retreat Let go of control issue นะคะ Healing family issue Release your ex นะคะ การร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้สำหรับเป็น Forgive and Learning เป็นคนที่ห่างกัน คนที่ไม่ได้คุยกัน หรือคนที่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยแหละ ที่หมวยพูดเนี่ยแหละ เขาจะ มีการวนกลับมาปรับความเข้าใจกันมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าบทเรียนที่ผ่านมาได้เรียนรู้ได้มาปรับจูนกันละ แล้วก็อาจจะ กลับมาคราวนี้ก็อาจจะเป็น forever ที่สำคัญเขาบอกว่าให้คุณนะลืมเรื่องราวเก่าๆออกไปเสียนะคะ ถ้าคุณคิดว่าจะกลับมาคืนดีกันนะ คุณพิจิกก็ขอให้ลืมเรื่องเก่าๆไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะบอกอะไรอีก จะตรงกับ Romance Angel หรือเปล่านะคะ เด้งออกมาจ้ะ Within the next few weeks นะคะ เรื่องราวจะเกิดขึ้นภายในจำนวนสัปดาห์นะ แล้วแต่คู่นะคะ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ ก็แล้วแต่เลยนะคะ Unlikely มันมีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างแหละที่ว่า ต่างคนต่างไม่ชอบกัน No ค่ะ Romance ค่ะ Reconsider มีการวนกลับมาให้อภัยกัน ได้มีการคืนดีกันอย่างแน่นอนนะ ได้มีการกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ใต้สำรับก็เป็น perfect true มันจะสำเร็จเขาบอก มันจะสำเร็จนะคะ การวนกลับมาครั้งนี้นะคะ มันจะเป็น forever นะ มันจะเป็นการที่ ความห่างมันมีคุณค่า ความห่างมันทำให้คุณรู้ว่าความรักนั้นน่ะมันมี มากกว่าที่เราจะมากอดเก็บแผลใจแล้วก็ปมที่เราต่างคนต่างไม่ชอบมาทิ้งไปซะนะคะ เขาบอกว่าคุณ no no ก็อย่าไปคิดมากตรงจุดนั้น อย่าเลือกที่จะจมนะคะ คุณพิจิกเป็นคนเลือกที่จะจมกับอดีตที่เลวร้ายนะคะ ก็ <coughs> บางท่านอาจจะเหมือนแบบว่าเก็บไปฝันร้ายด้วยก็ได้นะคะ ก็คือเหมือนแบบรักแล้วรักด้วยใจรักด้วยให้เต็มที่แล้วก็รักด้วยจิตวิญญาณ คุณพิจิกจะเป็นคนที่แบบว่ารักแล้วลืมยากนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลา ก็เดี๋ยวจะได้มีการวนกลับมากับคนที่คุณน่ะมีใจเนี่ยแหละ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ลืมเรื่องเก่าๆเนาะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้บอกกล่าวกัน ถ้ามีโอกาส มีจังหวะที่กลับมาคุยกันนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะนะ มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับคุณพิจิกบ้างนะคะ อเลสค่ะราศีเมษ จูปิเตอร์ค่ะราศีธนู และ Cancer ค่ะราศีกรกฎ มีทั้งธาตุไฟธาตุดินนะธาตุไฟมาแรงนะคะ เมษธนูแล้วก็กรกฎนะคะ ดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ general reading อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณพิจิกบางท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องถ้าใครอยากดูลึกดูเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ ID มานะคะ อย่าลืมช่องของหมวยนะคะมูเตทาลอตนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนนะว่าหมวยมาแล้วค่ะมูเตทาลอตมาแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณพิจิกเขาเน้นย้ำเลยนะคะ ลืมเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็จะได้อยู่กันอย่าง forever ตลอดไปนะคะหมวยขออวยพรให้สมหวังนะคะสำหรับคู่ที่ขึ้นความถี่จูนมาตรงกับช่องที่หมวยดูนะคะไอช่องที่คุณดูหมวยสิเนาะแล้วก็ขออวยพรด้วยนะคะว่าถ้าเรื่องราวมันเป็นอย่างที่หมวยบอกจริงๆ ก็ขออวยพรว่าขอให้สมหวังการกลับมาครั้งนี้ขอให้เป็น forever จริงๆนะคะ อย่างที่ไพ่ทาโร่บอกเนาะก็ขออวยพรด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ โชคดีค่ะคุณพิจิก